พึงระลึกไว้เสมอว่าทุกๆศัลยกรรมมีความเสี่ยง ถามว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรได้บ้าง อย่างที่หนึ่งครับ เสี่ยงที่จะสวย เราอาจจะสวยหลังทำศัลยกรรม ความเสี่ยงอย่างที่สองนะครับ เราอาจจะมีปัญหาเรื่องแผลติดเชื้อได้ ความเสี่ยงอย่างที่สามนะ เสี่ยงที่จะไม่สวยครับ หลายๆ คนทำศัลยกรรมแล้วขี้เหร่ขึ้นก็มีนะครับ อย่างที่สี่อาจจะเกิด complication ก็คืออาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อน สมมุติเรื่องของจมูกนะครับ จมูกเอียง จมูกเบี้ยว ยาวไป สั้นไป อักเสบติดเชื้อ ปลายใสใกล้ทะลุ พวกนี้นะครับเขาเรียกภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ เป็นสิ่งที่ลูกค้าทุกคนต้องเข้าใจก่อน ว่าตัวเองอาจจะเกิดความเสี่ยง ยอมรับตรงนี้คุณถึงผ่า ถ้าคุณยอมรับไม่ได้คุณก็ไม่ต้องผ่าครับ พึงระวังปัญหาภาวะแทรกซ้อนแบบเล็กๆเบาๆ อาจจะเกิดปัญหาแทรกซ้อนแบบอย่างหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะป้องกันความเสี่ยงมีอะไรได้บ้าง คือ หนึ่ง มีโรคประจำตัวอะไร สภาพร่างกายเราแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน พร้อมสำหรับการผ่าตัดไหม สอง เราแพ้ยาอะไรไหม กินอะไรฉีดอะไรแล้วมีปัญหาไหม แจ้งคุณหมอ ถ้าเขาไม่ได้ฉีดยาตัวนั้นก็โอกาสปลอดภัยค่อนข้างสูง อย่างที่สามนะครับ ศึกษาดูว่ามีผลงานที่ดีมากน้อยแค่ไหน ไปคุยกับคุณหมอด้วยตนเอง และดูวิเคราะห์จากคนรอบข้างหรือคนที่เคยไปใช้บริการว่าดีมากน้อยแค่ไหน อีกอันนึงนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเรากลัวว่าเราจะเสียชีวิตระหว่างผ่าตัด เราต้องเลือกดูว่าเราผ่าตัดเป็นหัตถการเล็กหรือหัตถการใหญ่ ถ้าเป็นหัตถการเล็กอาจจะพอทำในคลินิกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหัตถการใหญ่เลยที่ต้องดมยาสลบ เราอาจจะต้องเลือกโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือในการช่วยชีวิตที่พร้อม และที่สำคัญคือ search ดูหมอก่อนนะครับ เพราะบางคนที่เสียชีวิตในโลกออนไลน์ที่เรารับรู้มานะครับ ไปผ่ากับหมอกระเป๋านะครับ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนของเราได้นะครับ